ห้าสี่สามสอง set and action
สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับพวกเราเว่อร์เกิน วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปแข่งเต้นกันนะครับ ให้มีแบบครูสอนเต้นอยู่สองคน
เฮ้ย
เฮ้ย
จริงไหมเนี่ย
ให้ติ่งเกาหลีเนี่ยมาทายจากคนที่เต้นไม่เป็นอ่ะให้
เราเองจากท่าเต้นเรา
เออ
เดี๋ยวพูดยากว่ะ
ขอเชิญแขกรับเชิญครับ
안녕 ก็กลับมาพบกับฮาร์ทนะคะใน channel Heart Me Again ครับ I am Heart ใน TikTok นะทุกคนก็ฝากไปติดตามด้วยนะจ๊ะ
안녕 จีจ้าทุกคนไม่รู้จักจากไหนหรอกทัฟฟี่อ่ะ นั่นแหละ
กติกาเราจะทำการแบ่งทีมออกเป็น สอง ทีม ซึ่งแต่ละทีมจะมีจำนวนสมาชิกทีมละ สอง คน โดยเราจะให้แต่ละทีมเป่ายิงฉุบเพื่อเลือกแขกรับเชิญ ซึ่งทางทีมงานได้แขกรับเชิญของเราเลือกหมายเลขเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าทีมไหนเลือกแขกรับเชิญได้หมายเลขหนึ่งก็จะเป็นทีมที่เริ่มเล่นก่อน เมื่อเริ่มเกมแล้วแขกรับเชิญจะสามารถตอบได้เพียงคำตอบเดียวเท่านั้น ไปดูกันว่าศึกในครั้งนี้ ใครจะเป็นผู้ชนะ
อยากให้ทั้งสองทีมอ่ะเป่ายิงฉุบกันและเลือกเบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง
พวกเนี่ยได้เลขกันมาแล้ว
อ๋อได้เลขมาแล้ว
ไม่คือได้พวกเราได้เลือกเลขถ้าชนะได้เลือกเลขเหรอ
ใช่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 
ยิงจุบยิงฉุบ
เลือกอะไรอ่ะ
ใจที่อะไรเรื่องอะไร
แค่แรกคุณก็ไม่รู้อยู่เดียว
เลขหนึ่งเลขหนึ่งเลข
อ่า นี่ค่ะเลขหนึ่ง
I am Heart ครับ
ไอแอมฮาร์เราอยู่กับช่องช่องดัง
สีหน้า
มั่นใจ
มันใจ
มั่นใจนะว่าเป็นนัก cover dance มืออาชีพค่ะ
และทีมแรกก็เป็นทีมคอปกับสา
มาคัดกล้อง
เฮ้ยฟัง
กดเริ่ม
เรามาเริ่มกันที่เพลงแรกเลยเหรอ
เออ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอ้โอโอของเอ็นมิก
ถูก
โอ้เอาเพลงต่อไป
มันง่ายอ่ะเรียกเปิดรูปเอาเลยเหรอ
ง่ายจริงค่ะพี่
เพลงอะไรเพลงต่อไปเพลงต่อไปแป๊บนึงครับ เฮ้ยอยู่หลังกูเลย
อ๋อเฮ้ย
อีเลเว่นของ ไอ
ถูกปะวะถูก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 
เชี่ย
เพลงต่อไปเพลงต่อไป
เฮ้ย อ๋ออ๋อ
ขอมึงเลือกสักคนดิ
ฮะ
ฮะ
นั่นคนเดียวกันเลย
มันมีเพลงนี้อยู่ในโลกไหมอ่ะ
คนคนคนเขาก่อนเขาก่อน เฮ้ยใช่ท่าเมื่อกี้ โอ้
อ๋อ เพลงอะไรวะ ใช่เพลงเกาหลีไหม
เกาหลี เกาหลี
เพลงของวง ซี เอ็กซ์ Move ปะ
ไม่ เพลงนี้คือเพลงบูมบูม เอ็น ซี ที
มึงเต้นผิดตรงไหน เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป เขามึง center เขามึง center
เป็น center ละ นั่งเลยเหรอ
อ๋ออันนี้ก็รู้ ฮะ เพลงอะไร
อันนี้ก็รู้
ของ ของเมโลเดเหรอ
สายขวางงกันกับมึงเหมือนกัน
เฮ้ยแต่มันเต้นท่าถูกนะอันเนี้ย
เฮ้ยท่านี้ก็คุ้น
ไม่คุ้น
คุ้น
รอท่านฮุกรอท่านฮุก ดูดิเนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่ะไอ้เหี้ยเต้นไม่เหมือนท่อนฮุกละ
เฮ้ยอ๋อเพลงของของทวาย Dance Away
เฮ้ยใช่เปล่า
ถูก
ใช่ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ กูจะนั่งรอดูดูท่อนฮุก
อุ้ยชัดมาก ชัดมาก
ชัดอะไร
เราดีแล้วเราทำหรือเปล่า
เนี่ยคุกเนี่ยคุกเฮ้ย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 เมื่อกี้ขอทำเมื่อกี้ซ้ำเชื่อกูมีคนได้
จำไม่ได้
หัวมาหัว
มึงอันนี้นะ
มึงกู
อันนี้รู้คำตอบ
ไม่รู้ ของแบ็คพิงค์หมอแอดิเดลาหรอ
เฮ้ยถูก
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเฮ้ยเพลงนี้กูเคยเต้นกูเคยเต้นกูเคยเต้นเล่น เริ่มเริ่มเลยป่ะ
แต่บางโพเหรอ
สวัสดีค่ะฮะ
อุ้ยอุ้ยจริตมา
กูดูจากละ ลายที่น่าจะผู้ชายนะ ไม่ผู้ชายนะ
อยู่ค่ายไหนวะเนี่ย
มันโซมากอ่ะ
อ๋อ
เนี่ย
คุณลืมว่ามันชื่อเพลงอะไรอ่ะ
ถูกไม่ได้
ผิด นูนนูนนานา
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป จะดูคนไหนดีเนี่ยแม่งเต้นคนละท่าหมดเลย
เออ ท่า
เอาคนไหนได้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย เอ็กโซใช่ปะ
ถูก
เอาท่าเดียวรู้เลย
ท่านี้กูเคยเต้นด้วยเคยเต้นเล่นๆเล่นต่อไปเลยอุ้ย
กูไม่เคยเต้นเลย อ๋อ
เอาเราไปอีกก็เลย
เฮ้ยท่านี้
เฮ้ยเท่าไหร่ เฮ้ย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 กลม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 อย่างนี้อ๋อโผล่มา
อ๋อ เดี๋ยวนะ อีดอกมันมีหลายเพลงมากเลยที่ทำให้คนโผล่มา
เฮ้ย
โอ้โห ง่ายเลยเนี่ย
โอ้ยไง เฮ้ยมันชัดนะเว้ยกูก็ไม่เต้นไม่ไม่เพี้ยนอ่ะ
โกโก้สักวงหนึ่ง
ตอบเลยหนึ่ง
ตอนนี้ดูกูจะร้องไห้แล้ว
อีกสี่เพลงให้เขา
อ๋อ
กูจะร้องไห้แล้วนะ Love is love ก็ได้ ทำไม
ผิดอ่าให้ให้โน้ตให้ดู
แยมปักกิ่ง
อ๋อ
เพลงต่อไปเลยไอ้เหี้ยครบ
ง่ายมาก
เฮ้ยท่านี้กูว่ามันชัดนะ
เออกูว่ามันชัดแต่กูไม่รู้ หนุมานเว้ย
มึงขอมึงดูเดียวกูเนี่ย ต่อกูต่อกูต่อกูดิ
ต่อเหี้ย
ไงไงที่เรานั่งอ่ะแล้วอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ย
เพลงอินเดีย
วงอะไรมันเคยมีแบบนี้อ่ะ พาโนรามาหรอ
ผิด
ผิดวงถูกแต่เพลงผิด La Vie en Rose
ทำไมมึงไม่ทำท่านี้
มึงเต้นยากไอ้เหี้ยมันเต้นเหี้ยอะไรอย่างเงี้ยเงี้ยเงี้ยมันเต้นยากเออ กันเลย
โอเคประกาศเลยแปดเต็มสิบห้า
แปดเต็มสิบห้าเฮ้ยครึ่งนึงเลยครับ
เฮซามิดา
ขอบคุณมากครับ
เนียเน่
เดี๋ยวกูใส่เพลง เดี๋ยวนะเกรงใจ
หนึ่ง
สองเริ่ม
ต้องนอนก่อนเลย
อ่ะกดเริ่มกดเริ่มดิ
มันง่ายมาก
เนี่ยต่อได้เลยเนี่ย
เหี้ยมันเอาเองง่ายอ่ะ
ง่ายมาก
ถ้าเต้นมันชัดอ่ะ
มองไม่เห็น
<laughs> เฮ้ยมึงตอบมาเต้นไปก่อน
มึงกูรู้แล้ว
เราดูท่านี้ท่าต่อนะ
Fearless ของ LE SSERAFIM
ถูก
เฮ้ยถูกได้ไง
โอ้โหง่ายขนาดนั้นกู
โอ้ยชัดมากอันนี้ชัดมาก
เกลียดเขามา
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอะลำวะไม่ลำวะ
เฮ้ยทำไมทำไมกิจมันผิวจังวะไอ้เหี้ยแม่งฝึก twerk ตอนสระผมแน่นอนไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยชัดมาก
ขอแล้วมั้งเนี่ย
มูฟแทมินเหรอ
เหี้ยปากที่สุดแล้ว
Got seven if you do
อุ้ยเหี้ยกูไม่ได้ติ่งก็จะ
อีดาวนี่
รู้จักเนี่ยตอบได้แล้วเมื่อกี้ชัดนะ
เออเมื่อกี้ถูกเลยนะเต้นถูกเลย
เฮ้ยชัดนะอันนี้ชัดมาก
เก็บเหมือนเต้นเป็นเว้ย
เป็นเลยเหี้ย
เฮ้ย
ฮะอ๋อ She Ride the Boy เหรอ
ผิด
ไอ้เหี้ยคอสซอส
ผิดแล้วตอบแล้ว
เดี๋ยวเพิ่งมึงไงไอ้กูได้อยู่กูฟังเลยเริ่มยากเลยที่
เนี่ย
เป็ดเป็ดกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลอง
อ๋อ Alcohol Free Twice
ถูกบอกเลยว่าเพลงนี้จีได้หมื่นวิวตามเต็ม
ได้หนึ่งหมื่นวิว
อ้าวมันต้องท่อนฮุกอะ
มึงงงเลยใครเป็นใคร
รู้จักแน่คนนี้
เฮ้ย
ไซโค
ได้
되면 좋을까 이런 맘은.
นั่งฟังทุก
เออ
ฮะ
ดูเหมือนเต้นง่ายนะแล้วยังมาเต้นเองอะ
เต้นไปมั่วแล้ว เต้นเขียนอะไรมั่วเต้นมั่วแบบนั้นเนี่ย
โอ้โห
ทำอะไรกันนะ
อ๋อ
เดี๋ยวเพิ่งตอบนะตอบ
รู้แล้ว
อ๋อไอ้เหี้ยอยากเต้นเลื้อนๆไอ้สัตว์
อันนี้รู้แล้วอันนี้รู้แล้วนี่แหละอันนี้ท่อนฮุก
โอ้ยใครก็ได้เพลงเนี้ย
มันคือเพลงที่อะไรวะ
ใครใคร
ดูแบ็คพิง
<laughs>
ดูดูดูแบ็คพิงไง
ถูกครับถูกครับ
อยู่เรียงแล้วเนี่ย
ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
โอเคตามนั้น ไม่ตัดแล้ว จงตรง
โอ้ย
ชนอะไร
ฮะ โอ้โหผู้ชายด้วยเนี่ย ฮะ
เฮ้ย
ดอนมันคายเซเว่นทีน มีคุกเข่าด้วย
แปลกๆ
โอ้ย
เข้า
ยืนนะ
อ่า
ยี่อะไรวะยืดยืดเส้นยืดสายเหรอ
รู้แล้วเพลงอะไร
อาราบิกเหรอ
เพลงอะไรวะ เฮ้ย
ไม่ใช่ไหนวะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย มึงสควอตกันเล่นหรือเปล่าเนี่ย
เออ เออแล้วก็ลงมา
โอ้ยลุง ถ้าเป็นหมวกที่ติ่งติ่งด้วยนะคือจะเป็นอะไรที่เยี่ยมมากเลยอะฮยอนอาริเป็นฮิปเหรอ
ผิด
ผิดครับ
อะไร
ฮยอนอาถูก
โลดีฟ
โอ้ไม่เคยฟังฮยอนอานอกจากฮิปแอนดิฟเลย
อ่านมา
คุ้นๆอ่ะ
ได้ยังไงอ่ะ
นี่อะไรเนี่ย ตอบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ฮิปมามามู
ถูก
ดู
All I wanna be is 멋짐 내 맘대로 걸어. Kick it. 머리 어깨 무릎 다 힙해.
ท่านี้แหละท่านี้
แล้วทายถูกไหมว่าใครเป็นใครใครโค้ชเป็นใคร
ดูพวกมันไม่เหนื่อยเลยวะ
อีกิตอีกิตเป็นใครรู้ไหม
วาซา
วาซา
เพลงสุดท้าย
ให้สุดท้ายแล้ว
คนละทางเลยเฮียเอ้ย
อ่ะกูแบบนี้
ยกมือต่อ
ขอ
เออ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 
ไอ้ยังไม่ได้มันได้เกือบทุกเพลงอะ
เออเออ
รู้จังวะไอ้สัตว์
เจเลยมุกแล้วเจเลยมุกแล้วพ่อ
ถูกแล้ว
วัตดาเคสเลย
ถูก
ถูกสรุปคะแนน
เออสิบสองเต็มสิบห้า
สิบสองเต็มสิบห้า
ก็จบไปแล้วนะครับกับเฮ้ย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 
ไม่เอาเลยไม่เอาเลย
ตายอยู่อยากเต้นอยากเต้น
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอนเทนต์ของวันนี้ที่เรามาเต้นคนเต้นเกาหลีไม่เป็นมาเต้นให้คนที่ฟังเกาหลีเต้นตอนนี้ทีมที่ชนะก็คือทีมของ โดโน่ ก็กิตแล้วก็แขกเชิญเราคือจี้
นี่พวกมึงก็ได้รู้แล้วว่าใครเต้นเต้นเก่งกว่ากัน นี่นี่ พวกกูได้รับตำแหน่ง main dance ไหมเนี่ย
เราเป็นทหารเครื่อง
ฝั่งโน้นอ่ะฝั่งโน้นก็ main เหมือนกัน
เอ้ย main main เหรอ main dance
main main ไม่มา
ไอ้เขาเป็น main อยู่แล้วนะ
main อะไรวะ
main เปรียว main เปรียว
เป็นเปรียว เป็นเปรียว
อาบน้ำบ้างอาบน้ำบ้าง
เราอันนี้ ลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้พวกเราเว่อร์เกินด้วยนะครับผม พบกันใหม่ทุกวันศุกร์หกโมงเย็น แล้วเดี๋ยวเรามาดูแขกรับเชิญของเราเต้นกันไหนๆก็มาแล้ว ไปครับครับ
สุดท้ายนี้ก็อยากให้ทุกคนนะครับไปหาฟังเพลงติดใจจนนะทุกคนเป็นเพลงของเราเองเป็นเพลงที่แบบเรากับเพื่อนๆตั้งใจกันทำมากก็อยากให้ทุกคนไปหาฟังกันได้นะทุกคนแล้วก็อ่ามีให้สตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยก็ให้ทุกคนไปปั่นวิวกันด้วยนะทุกคนในช่อง I am Heart นะทุกคนไปฟังกันได้ทุกคน
안녕 สำหรับช่องทางการติดตามของ G นั้นสามารถติดตามได้ที่ IG ศูนย์ สาม ดอท จี เอ็กซ์ อี ได้เลยแล้วส่วนอ่า YouTube ก็มีช่องเก่าด้วยที่ชื่อว่า G E J I E E underscore นั่นเอง เดี๋ยวตอนนี้กำลังที่จะทำช่องใหม่แล้วเป็นที่เรียบร้อยก็รอติดตามได้นะจ๊ะเดี๋ยว นั่นแหละ เมื่อไหร่ยังไม่รู้อ่าอย่าลืมติดตามกันนั่นแหละ บ๊ายบาย งานหลักๆก็ส่วนมากจะอยู่ใน IG กับ TikTok บ๊ายบาย
ติดใจจนนี่ไม่ออก บอกเธอไปคงไม่เข้าใจ ได้แอบรักมันก็สบายใจ